โย่ทุกคนสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EveryingReviewOfTheWorld กับรายการ Review Gacha นะครับอ่านี่ก็เป็นรายการใหม่แล้วนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นคลิปแรกด้วยที่อ่า เอาหน้าผมด้วย ก็สวัสดีทุกคนก่อนนะครับเอ่อรายงานตัวก่อนเอ้ยไม่ใช่รายงานตัวอ่าสวัสดีนะครับ ผมชื่อเอ่อทีมนะครับ มาจากช่องจากทีมมี่คุงก็ถ้าใครนะครับ อยากจะติดตามตอนผมเล่นเกมนะครับ ก็สามารถไปติดตามทางอ่าช่องช่องนี้ได้นะครับสำหรับช่องนี้ครับก็จะเป็นช่องรีวิวทุกอย่างนะครับ เพราะว่า Everything Review of the World เราก็จะมารีวิวทุกอย่างแล้วนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ ในการรีวิวกาชาวันนี้นะครับ เราก็จะมารีวิวกาชาของโปสการ์ดเอ่อ One Piece ซึ่งมีให้เก็บสะสมทั้งหมดนะครับ ตั้ง สามสิบสอง แบบเลย ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวของอันนี้นะครับอ่าเริ่มเก็บสะสมเนาะตั้งแต่ตัวตั้งแต่หนึ่งเมษาแล้วก็ตั้งแต่ปิดเทอมเลยอ่ะก็ว่าได้ตั้งแต่ผมปิดเทอมนะ แล้วก็จะหมดเขตนะครับ ภายในวันที่ สามสิบ มิถุนา ก็ถ้าผมลงคลิปนี้ก็น่าจะ ต้นเดือนต้นเดือนแล้วนะ แล้วก็เป็นเดือนสุดท้ายที่เขาให้เก็บสะสมแล้ว ก็สำหรับใครนะครับที่อยากเก็บสะสมเนาะตัวของโปสการ์ดวันพีชนะครับ โปสการ์ดวันพีชทั้งหมด สามสิบสอง แบบเนี่ย ก็รีบเก็บสะสมแล้วกันเนาะเพราะว่ามันใกล้จะหมดเขตแล้ว มา ก็บอกก่อนเลยนะว่าตัวของคาบี้เนี่ยขนมอร่อยมากเลย แล้วก็ไอที่ผมอ่า อ่าซื้อมาไอเรียกว่ามาวางอยู่ตรงนี้เนี่ยมีทั้งหมดอยู่แค่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แล้วก็ อันนี้ด้วยที่ผมเปิดไปก่อนแล้วอ่าอันนึงเรียกว่าแกะกินไปก่อน เพราะว่าอยากลองชิมว่าขนมอร่อยไหมก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเออเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าขนมอร่อยมาก ก็เอาจริงๆผมก็ลองมาหมดทุกทุกรสแล้วล่ะ แต่ว่าขาดไอตัวนี้เนาะที่แบบว่ายังไม่ได้กินซึ่งเป็นตัวของ ต้มยำต้มยำกุ้งนะครับ อ่ะฮะมาก็ขอเอ่อ ประเดิมกับใบแรกก่อนแล้วกันเนาะว่ามันเป็นแบบไหนก็เปิดออกมาก็นะครับเอ่อจะมีตัวคุมนะแบบว่าจริงนะแกะออกมาจากซองเนี่ยก็จะมีตัวคุมนะครับ ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง ซึ่งเราเปิดออกมานะครับผมแล้วก็จะเจอโปสการ์ดนะครับของตัวของ One Piece อ่าซึ่งมีทั้งหมด สามสิบสอง แบบก็กะว่าครั้งนี้นะครับ ที่แบบว่าเรามาเปิดเนี่ยก็คงน่าจะ ไม่ซ้ำถ้าใครซ้ำนะครับ หรือว่าเอ่อ อยากแลกนะครับ ก็สามารถติดต่อมาทางเพจของเราได้นะครับ ซึ่งเอ่อผม เอ่ออาจจะอยาก แลกแลกด้วยกันแบบเทรดด้วยกันก็ได้นะครับ หรือว่าบางทีติดต่อมาว่าพี่ครับผมมีลายนี้นะครับ ซึ่งเอ่อบางทีผมก็อยากเก็บสะสมให้ครบเนาะ อ่ะโอเค มาดูกันที่ตัวของ โปสการ์ดดีกว่า ซึ่งตัวโปสการ์ดนะครับ นี่เห็นไหมตัวโปสการ์ดมันสวยมากเลยนะทุกคน มันแบบสะท้อนแสงวิบวับเนี่ยเห็นไหม มันเป็นแบบอ่ารูปเลยอะแล้วตัวข้างหลังนะครับ มันก็จะเป็นตัวของนี่ คาวบี้เนาะเนี่ยตรงนี้คาวบี้แล้วก็สามารถเขียนชื่อแล้วก็ที่อยู่นะครับ แบบว่าส่งให้เพื่อนได้เลยแบบนี้เนาะแต่ผมว่าเก็บสะสมไว้เนี่ยแหละ ดีที่สุดแล้วสวยมาก ซึ่งเอ่อไอตัวพวกนี้เราก็ไม่ต้องใช้นะครับ ก็บอกก่อนเลยว่าไอคลิปกาชานี้เนี่ยน่าจะมีบ่อย ซึ่งเราก็จะมาวัดกันว่าเราเกลือไหมนะ โอเค เอามาเป็นว่าเรามาแกะไอตัวที่เหลือให้ครบก่อนดีกว่า ใช้คัตเตอร์นะครับ ในการแกะออกมามันจะได้เร็วสุด แต่ก็ระวังนะครับ อย่าไปโดนการ์ด เสียวๆหน่อย ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับไอคลิปที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้เอ่อหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับอ้อแล้วก็ขอบอกก่อนเลยก่อนไว้เลยนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยตัวของมุมมองนักอ่านพระเจ้าครับเล่มที่สองกับเล่มที่สามเนี่ยตอนนี้ก็ได้ตามมาแล้ว ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำรีวิวลงแน่ๆไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าของแถมในเล่มจะมีอะไรกันบ้าง ซึ่งแบบว่าเล่มสามรู้สึกว่าจะเป็นแบบว่าเอ่อมีของแถมเยอะยิ่งกว่าเล่มหนึ่งกับเล่มสองอีกนะที่แบบว่าไอ้นี่แบบไอ้นี่มาคือแบบน้อยน้อยกว่าเล่มหนึ่งแต่ก็มากกว่าเล่มสองอะนะโอเคนี่น้อยกว่าเล่มหนึ่งแต่เออมากกว่าเล่มสอง <laughs> ใช่โทษที เพราะว่าตัวของเล่มหนึ่งเนี่ยมันแถมตัวของเอ่อตัวเก็บสะสมเนาะของ character postcard อือฮึคัตเตอร์คมมากเลยนะครับ แบบว่าใบมีดแบบอันใหม่เลยเนี่ยทุกคนเห็นไหมครับความความคม ก็สำหรับใครหรือว่าเด็กๆนะครับ ถ้าแกะเนี่ยก็อยากให้ระวังเนาะในการใช้มีดแล้วก็กรรไกรเอ่อของมีคมแล้วกัน เออโอเค เก็บเสร็จแล้วเนี่ย แกะออกมานะครับ ก็อยู่ในซองแบบนี้เนาะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการเปิดกันเลยดีกว่า ทุกคนลุ้นไหม ผมก็ลุ้น หวังว่ามันจะไม่ซ้ำ ตอนกรีดนะครับ ก็ระวังระวังด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะมา เริ่มกันไปที่หนึ่งก่อนเลย นี่ จับ จับอย่างนี้ จับอย่างนี้ เฮ้ย เดี๋ยว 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 มัน มัน ไอ้นี่ไม่เหมือนกันเหรอ อันนี้ โอเค ใช่ใช่ เหมือนกัน เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ไม่ซ้ำ โอเค ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าไอตัวของ One Piece เนี่ย มันมีตั้งแต่แบบเกาะภาคแรกเลยนะ ที่แบบว่าตัวลูฟี่เนี่ย เอ่อ แบบไปไหนมาบ้างก็เนี่ย รายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมเอาลงให้ดูว่า เอ่อ มีทั้งหมดกี่แบบกี่ลายนะครับ อืม ไม่ไม่ซ้ำไม่ซ้ำเดี๋ยวโชว์ให้ทุกคนดูด้วย เฮ้ยเฮ้ยขนมหล่น บางทีเราก็ตกใจกลัวนะครับขนมหล่น อาจจะมีพลังงานของบางสิ่งบางอย่าง กลัวอะไร ห้องนี้ไม่มีผีพระเต็มไปหมด เนาะ โอเค มาต่อไปที่สอง หนึ่งสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับให้ดีๆก่อน หนึ่งสองฮึบ เฮ้ย โอ้ยสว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 ย อันนี้เป็นประมาณแถวแถวภาคที่เท่าไหร่วะนะ ใครรู้ก็บอกได้นะครับแต่ผมว่าน่าจะเป็นภาคตอนเกาะบิ๊กมัมไอเกาะไอเค้กอะ เค้กเค้กเค้กไอแลนด์ ผมจำไม่ค่อยได้นะก็สำหรับใครที่รู้นะครับก็ แบบมาบอกบอกกันได้นะครับผมในใต้คอมเมนต์นี้ มาเปิดกันต่อเลย คือต้องบอกก่อนเลยนะว่าตัวของขนมเนี่ยราคาก็ไม่ได้แพงนะแบบถุงละยี่สิบกับการมีของแถมแบบสวยๆแบบนี้เนี่ยถือว่าคุ้มมาก หวังว่าสปอนเซอร์เขาเขาจะเข้าบ้างนะครับผมผมขายแทบจะแทบจะทุกทุกที่เลยฮะ หนึ่งสอง เฮ้ยซ้ำไหมน่ะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ซ้ำไม่ซ้ำโอ้โหตกใจหมด โอ้ยสวยเฮ้ยแต่มันสวยสวยมากจริงๆนะทุกคนแบบมันวิบวับมากเลยอะแบบคุ้มแบบคุ้มที่แบบจะเก็บสะสมจริงๆอะคือแบบตอนนี้สี่แบบเนี่ยแบบสวยมากเอามาเรียงเอามาเรียงกันอะ อือฮึ อุ๊ย ก็สำหรับใครนะครับที่แบบชอบคอนเทนต์แบบกาชาอะไรแบบนี้เนาะก็กดติดตามกันได้ มาเปิดกันใบที่ที่ห้าละที่เอ๊ะโอเคเอ้ยใบที่สี่ใบที่สี่หนึ่งสอง เฮ้ยไม่ซ้ำ เอ้ยมือดีนะเนี่ยสามสามสิบสองแบบไม่ซ้ำเลยอ่ะคืออัตราในการเปิดเนี่ยของผมสิบ สิบอ่าสิบใบเนี่ยสิบสิบเอ็ดใบเนี่ยมันอยู่ประมาณอัตราที่หนึ่งส่วนสามเลยนะที่แบบว่า เอ่อไม่น่าจะซ้ำแต่ก็มีโอกาสที่จะซ้ำได้สำหรับใครที่เรียนความน่าจะเป็นนะครับเราก็รับรู้กันได้นะครับว่า เป็นยังไง สำหรับรู้สึกว่าจบจบเอ่อคลิปนี้รู้สึกว่าน่าจะคอแตกรอบนึง มาใบที่ห้า หนึ่งสอง เฮ้ยอ๋อ เห็นไหม สามเราเกลือไหมนะเอาแล้วนะครับทักมาทางเพจได้นะครับสำหรับใครที่อยากเทรด ตามนั้นเลย เฮ้ย อ๋อ ทุกคนผมจะเอ่อขอเตือนไว้หน่อยนะว่าเนี่ยอันนี้เราเจอแล้วปัญหาข้อข้อเสียข้อหนึ่งที่เราเจอเลยก็คือตัวของพลาสติกนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือมันจริงๆนะต้องดูด้วยนะตอนซื้อว่าเขาซีลมาดีหรือเปล่าเผื่อบางคนแบบอาจจะแกะแล้วเอาการ์ดข้างในออกไปก็ได้นะเพราะว่าตัวที่เทปเขาปิดเนี่ยทุกคนจะเห็นใช่ไหมว่าเขาแค่แปะอย่างเงี้ยแล้วก็เอาเทปเนี่ยคาดแค่สองอันนะ อันนี้ถือว่าไม่ดีไม่ดีหน่อยสำหรับใครที่เอ่อไปซื้อแล้วบางทีซื้อมาแล้วแบบไม่มีการ์ดนะครับคุณอาจจะโดนขโมยไปแล้วก็ได้ถ้างั้นตอนซื้อเนี่ยดูด้วยนะเนี่ยอันนี้ถือว่าผมสะเพร่า อ่ะแต่ถ้ามันเป็นมามาอย่างนี้แล้วเราก็จะหยิบออกมาอย่างนี้เลย อันนี้คือข้อเสียนะที่แบบว่าผมเห็นได้ชัดเลยว่ามันไอ้นี่มาก มาเปิดกันหนึ่งสอง ไอ้ใจเย็นหนึ่งสอง เฮ้ยไม่ซ้ำนี่เราไม่เราเจอซ้ำไปแค่ใบเดียวเองนะทุกคน อันนี้อันนี้น่าจะเป็น New World ละน่าจะเป็นภาค New World เกาะเอ่อเกาะ New World นี่มันเริ่มจากภาคไหนเนี่ย Fishman Island เหรออ๋อ มา ใบที่ เจ็ดหนึ่งสอง ไอ้ซ้ำ ดวงไม่ดีนะเนี่ยดวงไม่ดีเท่าไหร่เลยกะว่าจะเจอแบบไม่ซ้ำสักทั้งหมด อัตราเรทอัตราเรทมันพอๆเหมือนตอนที่เราเปิดดราก้อนบอลป่าวะ แบบตัวของโอเดงย่าที่แบบเปิดเก็บสะสมการ์ดดราก้อนบอลน่ะที่แบบแต่ละคนเขาเปิดกันอ่ะไอ้การ์ดที่แบบหายากๆระดับ เอส เอส อาร์ บางคนก็หาง่ายบางคนก็หายากนะครับสำหรับผมได้แต่การ์ดที่เป็นแบบว่า normal normal หมดเลย เนี่ยถ้าจริงๆอ่ะถ้ามันซีลมาแบบดีดีๆอีกหน่อยนึงเนี่ยเลยแต่ถ้ามันซีลดีกว่านี้อีกหน่อยเนี่ยพลาสติกมันก็จะเหนียวไปเนาะซึ่งมันก็จะแย่แย่นิดนึงซึ่งแบบมันอาจจะแกะยากสำหรับแบบเด็กๆที่แบบ เอ่อรีบแกะอะไรแบบเนี้ยมันก็จะอาจทำให้ตัวการ์ดเอ่อตัวของโปสการ์ดข้างในมันเสียได้ มา ตัวใบที่ แปดแล้วเปล่าวะ หนึ่งสอง ซ้ำไหม ซ้ำ ซ้ำสามอะไรแล้วอ่ะโอ้โหไม่ชอบเลย ได้ซ้ำๆแบบเนี้ย <laughs> ข้อเสียข้อหนึ่งกับข้อสองนี่คือใกล้ๆกันเลยนะ คือไอตัวไอตัวของอันเนี้ย ติดกาวมาได้ เรียกว่า ไม่ทนทานไม่ทนทานเลยความเหนียวของกาวน้อยมาก คือเข้าใจแหละว่าต้องการที่แบบจะให้เปิดได้ง่ายแต่แบบ เนี่ยทุกคนเข้าใจปะ มันไอ้นี่นิดนึงอ่ะ เนี่ย มันประมาณแบบว่าอ่ะเนี่ยถ้ามีคนขโมยก็ขโมยง่ายใช่ไหมถ้ามีคนแบบ มันเปิดก็เปิดมันเปิดง่ายแล้วก็ขโมยได้ง่ายด้วยอ่ะฮะ มาใบต่อไปหนึ่งสอง เฮ้ยไม่ซ้ำอันนี้เป็นภาคโอ้โหเป็นภาคที่แบบต้องจดจำเลยว่าสู้กับเอ่อตัวของโนฟามิงโก้ได้โคตรสนุกมาก เฮ้ยใบสุดท้ายแหละโห เจอใบซ้ำเจอใบซ้ำไปหนึ่งสองสามก็ไม่ได้แย่นะ มา ใบต่อไปใบสุดท้ายแล้วใบสุดท้ายแล้วต้องลุ้นหน่อย ขอซาวหน่อยครับขอซาวแบบอลังอลังอลังหน่อย มาหนึ่ง สอง นี่ไม่ซ้ำโอ้ยแล้วมีรอด้วย โคตรสุด อ่ะมา เรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าในตัวของการทั้งหมดที่เราได้มาเนี่ยมีทั้งหมดกี่ใบ ไป
A few moments later.
ครับก็สำหรับตัวของเอ่อโปสการ์ดนะครับก็ สวยมากเลยนะครับถึงจะได้แค่หนึ่งส่วนสี่ของ เอ่อแบบทั้งหมดที่เราได้มานะครับนั่นก็คือสามสิบสองแบบเนาะแต่เราได้มาแค่ประมาณแปดแบบ ซึ่งก็ถือว่าไม่แย่นะครับเพราะว่าลายเนี่ยเอ่อเราได้ตัวของ แทบจะครบของทุกที่เลยหรือเปล่านะรู้สึกเหมือนจะขาดตัวของ เดดโรซ่าป่ะน่ะใช่น่าจะขาดตัวของเดดโรซ่าแต่ว่า เอาจริงๆก็ ไม่ถือว่าแย่นะครับเนี่ยเพราะว่าทุกใบเนี่ยเอ่อสวยหมดเลยเนาะแบบแนวนอนนี่ก็แบบว่าเป็นแก๊งของ เอ่อกลุ่มหมวกฟางนะครับเอ่อครบหมดเลย แนวตั้งก็เหมือนกัน อ่ะฮะ เอ่อถ้าแบบครบๆเนี่ยมันก็จะมีตัวหนึ่งหนึ่งสองสองแบบนี้นะครับผม ก็สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปเอ่อคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปต่อไปนะครับเอ่อไม่แน่นะครับเราอาจจะรีวิวมังงะก็ได้เราอาจจะรีวิว light novel ก็ได้เราอาจจะรีวิวนิยายก็ได้นะครับหรือเอาเราอาจจะรีวิวหนังก็ได้เพราะนี่คือ EveryingReviewOfTheWorld นะครับก็สำหรับวันนี้เป็นการเปิดหน้าครั้งแรกนะครับเอ่อเรียกว่าขึ้นกล้องครั้งแรกเนี่ยก็ ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้บ๊ายบาย See you บุยบุย